รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย แบรนด์รังนกแท้
ที่นอนและชุดเครื่องนอนโลตัส สายการบินแอร์เอเชีย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือรายการคุยกับเป็ดสุภีนะคะเราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาดี สี่ทุ่มครึ่ง ทางช่อง TNN24 ค่ะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นั้นเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงนะคะเจ้าของค่าย KPN ค่ะเรามาพบกับเขากันเลยนะคะคุณกรณ์ ณรงค์เดชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการคิวเยอะเหลือเกิน
ขอบคุณเช่นกันครับที่เชิญมาครับ
น้องกรณ์ของพี่คือเห็นตามงานต่างๆแต่ไม่เคยได้มาออกรายการเรากันสักทีนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
อ้าวเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาคุยเรื่องราวชีวิตวัยเด็กเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าเจอน้องกรณ์ก็ตามงานต่างๆแต่ไม่เคยรู้เลยประวัติความเป็นมาตอนเด็กๆเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ ตอนเด็กๆเอาเรื่องเรียนก่อนเลยนะครับก็เรียนที่แรกเลยคืออนุบาลมาลีครับ
ค่ะเอาเรื่องเรียน อื
แล้วก็พอประถมก็ย้ายมาอยู่เซนต์โดมินิก
ม ค่ะ
แล้วก็มัธยมคือสาธิตปทุมวันแล้วก็ไป
อ๋ออยู่สาธิตปทุมวัน
เรียนต่างประเทศตอนอายุ17ครับก็คือก่อนหน้านั้นคือเรียนโรงเรียนไทยมาตลอดอะไรเงี้ยครับ
โอ้ แล้วทำไมไปตั้งแต่17
สมัยเรียนเนี่ยครับไม่ฉลาดเรื่องเลขเลยครับพี่เป็ด
อ๋อไม่ชอบเลข
ไม่ชอบมากเลยครับ
พวกเดียวกัน <laughs> พวกเดียวกันคุยกันรู้เรื่อง
คือแบบ
ค่ะ
ตกทุกเทอมแล้วรู้สึกว่าเลขเมืองไทยแบบยากมากก็แบบยังคุยกับพ่อแม่บอกว่าเออ
ค่ะ
คือถ้าต้องแบบ entrance นี่คือแบบถ้ามีเลขคือไม่รอดแน่ๆอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าผมอยากไปเมืองนอกมากอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆอยากไปตั้งแต่ม .3
ค่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อเราตัดสินใจเองเลยอ๋อค่ะ
ใช่อยากไปตั้งแต่ม .3 แต่พ่อแม่บอกว่ารอก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็คือต้องขอบคุณพ่อแม่ด้วยเพราะเลี้ยงแบบเพื่อนนะครับคือจะสมัยใหม่มากที่บ้านคืออย่างเวลาสอบเลขนี่คือแบบจะสอบคืออ่านหนังสืออย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่ถามว่าทำอะไรอะไรเงี้ยบอกว่าเอาอ่านหนังสือสอบพรุ่งนี้สอบเลขคุณแม่ก็จะบอกว่าพูดกันขำๆอะครับว่าไม่ต้องอ่านหรอกอ่านไปก็ตกเอาเวลาไปอ่านอย่างอื่นเถอะ
<laughs> จริงว่า
<laughs> ใช่
คุณแม่รู้
ใช่ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าสบายๆอยู่กับคุณพ่อแม่นะคะ
ใช่ใช่ครับ
ถูก spoil เปล่าเนี่ยเพราะเป็นน้องคนเล็กนะ
ค่อน ค่อนข้าง spoil โดยเฉพาะคุณพ่อครับเพราะว่าคือต้องขอเล่าย้อนนิดนึงว่า
อืม ค่ะ
ผมมาห่างกับพี่ชายคนโต8ปีคนที่2
อู้
5ปีแล้วคือตอนที่คุณแม่ท้องผมเนี่ยคือมันมี
อู้ ค่ะ
incident นิดนึงก็คือว่า
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าไม่ได้ท้องครับ
อ้าว
บอกว่าแบบแม่คิดไปเองแบบว่าอยากมีลูกอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็คือแบบช่วงเดือนแรกถึง4เดือนแรกนี่ก็คือเหมือนแบบฉีดยาให้ตลอดเหมือนแบบแก้เครียดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมาพบตอนหลังจากท้องไปแล้ว4เดือนว่าแบบว่าท้องอะไรเงี้ยและคุณหมอที่ฉีดยาให้เนี่ยแหละก็บอกว่าต้องเอาเด็กออกเพราะว่ายาที่ฉีดเข้าไปเนี่ยเด็กจะแบบไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีตาอะไรเงี้ยครับ
อ้าว เหรอ ค่ะ อ๋อ อ๋อ โอ้ โอ้ มันมามีผลกับเด็ก โอ้ โอ้โฮ
คุณพ่อก็โอเคเซ็นแบบให้เอาออกแต่คุณแม่ไม่ยอมแม่บอกว่าแบบถึงเกิดมาเป็นไงก็แบบจะเลี้ยงเองอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ อืม อ๋อเหรอคะ
แล้วพอเกิดมาปกติเพราะว่ารกใหญ่มากครับคือคลอดมาแล้วอีก 2ชั่วโมงกว่ารกจะออกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โอ้โฮ
คุณพ่อก็เลยเหมือนพูดทำนองว่าแบบเหมือนแบบสั่งฆ่าไปแล้วเพราะฉะนั้นคือพอเกิดมาก็คือจะตามใจมากใช่
โอ้ขนลุกเลยอะ โอ๊ยเหรอ
<laughs> ใช่ครับเขาบอกว่าที่ไม่เป็นไรเพราะว่ารกหนาและรกใหญ่อะไรเงี้ยครับก็เลยเหมือนแบบ
ค่ะ อ๋อแบบ protect เรา
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่ามีบุญมาเกิด
ใช่แต่ก็ออกมาก็ตัวเล็กนิดนึงต้องแบบอยู่ในตู้อบอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอคะอืม แล้วทำไมถึงชื่อกรณ์น่ะ
คือที่บ้านนี่ชื่อจะตั้งกันเองหมดเลยครับพี่คนโตชื่อเล่นเนี่ยชื่อกบกอไก่พอพานมาจากเกษมพรทิพย์ชื่อพ่อแม่
ค่ะ ค่ะ อ๋อเข้าใจแล้ว
พี่นบนี่นอนเนนพอพานมาจากณรงค์เดชกับพรประภา
อ๋อ
ของผมกรก็คือกอไก่เกษมรอเรือพรทิพย์นอนเนนกรันณรงค์เดชคุณพ่อแม่จะเอาชื่อมาผสมกันเองอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โอ้โฮก็เก๋ไปอีกแบบนะเออมิน่าพี่กบอะ
ใช่ ครับ <laughs> ครับ
พี่เป็ดยังสงสัยเอ๊ะทำไมพี่กบ็
เป นกอพอใช่ใช่ใช่
พอพานเอออ๋อมาจากอันนี้เอง
ใช่ครับแล้ว
แล้วนี่ตั้งกันเองเหรอคะ
ตั้งกันเองแล้วคุณแม่ก็บอกว่าจะเอาชื่อสั้นหมดเพราะว่าสมัย
เก๋ไก๋ ค่ะ
เด็กๆไปเรียนเมืองนอกแล้วฝรั่งเรียกไม่ได้เพราะชื่อคนไทยเรายาวหมดก็เลยบอกว่าจะเอาชื่อลูกสั้นหมดพยางค์เดียวอะไรครับ
ค่ะ อืม ใช่ๆอ๋อก็เลยเท่เลย
ใช่ครับ <laughs> ชอบด้วยครับ
<laughs> ชอบด้วย อืมอะตอนนี้พอเราไปอยู่
ครับ
ตั้งแต่อายุ17ถูกไหมคะไปอยู่ที่ประเทศไหนคะ
17 ครับ ไปที่แรกที่ไปคือตอนนั้นคือไปสวิตเซอร์แลนด์เพราะว่าช่วงนั้นคือทำธุรกิจขายนาฬิกาอยู่ตอนนู้นครับ
อ๋อไปสวิสก่อน อืม
แล้วก็บอกว่าประกอบกับตอนเด็กๆเนี่ยเคยไปอังกฤษแล้วไม่ชอบก็เลยแบบเหมือนฝังใจว่าไม่ชอบอังกฤษส่วนอเมริกาเนี่ยผมเป็นคนไม่มี
ค่ะ อ๋อไม่ชอบ
sense เรื่องการจำทางเลยเพราะอเมริกาต้องขับรถก็จะหลงตลอด
อ๋อ อ๋อพวกหลงทิศเหมือนพี่เป็ดเอ๊ะเรามีอะไรเหมือนกันหลายอย่าง
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อ๋อเหรอ
ก็เลยแบบไปไหนดีเลยแล้วตอนนั้นคือทำธุรกิจนาฬิกาอยู่ก็แบบเจ้าของนาฬิกายี่ห้อหนึ่งเขาแนะนำว่ามันมีโรงเรียนนะที่เจนีวาเป็นแบบว่าสอนภาษาอังกฤษแล้วแบบว่าดีมากลองไปดูไหมแล้วก็คือเหมือนตัดสินใจช้าครับพี่เป็ดก็คือแบบมันต้องไปแล้วไม่รู้จะเอาไงก็
เหรอ ค่ะ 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 อืม
ไปที่นี่ก็แล้วกันอะไรเงี้ยก็คือ
เดี๋ยวก่อน
ครับ
เมื่อกี้บอกพี่เป็ดว่าอายุ17
ครับ
ตอนนั้นเรียนอะไร
ตอนนั้นอยู่ม.4 ครับ
อาม4นั่นสิ
คือที่บ้านเนี่ยต้องบอกเลยว่าที่บ้านคือจะชอบสอนลูกสไตล์แบบว่าแบบให้แบบเรียนรู้ไปเองทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนนั้นพอดีอยู่ม.3
ค่ะ อื มค่ะ
กำลังจะขึ้นม.4
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุณแม่ได้รางวัลชื่อLeading Women Entrepreneur of the World ก็คือเขาจะให้รางวัลแบบเหมือนแบบนักธุรกิจสตรีดีเด่นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
และปีที่ได้ก็คือไปรับที่อังกฤษและคนที่ได้ในปีนั้นเนี่ยเขาเป็นคนสิงคโปร์คนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของร้านนาฬิกาชื่อ
โอ้โฮ ค่ะ
The Hourglass ก็คือเขาจะมีแบบสาขาทั่วเอเชียแล้วเขาก็แบบอยากมาเปิดที่เมืองไทย
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนั้นพอรับรางวัลเสร็จแม่ก็คุยกันเองในครอบครัวทางข้างบอกเนี่ยแบบว่าจำคนนี้ได้ไหมเขาอยากมาเปิดที่เมืองไทยอะไรเงี้ย
อื ม
ผมบอกว่าจริงเหรอผมอยากทำอะไรเงี้ย
ว้าวเหรอเออ
กับพี่ชายคนที่สองพี่นพอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
พ่อแม่บอกเออจริงเหรอบอกจริงครับบอกแต่ถ้าทำแล้วทำเองทุกอย่างนะบอกว่าแบบ
ค่ะ คือไม่ช่วยแหละปล่อยให้ลูก
ลงทุนให้นะแต่ที่เหลือคือต้องทำเองก็บอกก็ทำก็คือตอนนั้นก็คือแบบเลิกเรียนเสร็จแล้วก็มาขายของครับ
อ่า โอ้แล้วทำยังไงเอออยากรู้ว่า
ก็แบบนั่งทำทุกอย่างเองครับตั้งแต่แบบจัดร้านเองแบบว่าขายของเองแล้วก็สั่งแล้วนาฬิกาคือทุกปีมันต้องไปสั่งที่สวิตเซอร์แลนด์ที่บาเซลแล้วก็แบบตอนแรกๆฝรั่งก็จะงงว่าเป็นเหมือนเป็นเด็กจีนสองคน <laughs> ใช่
น่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ เด็กๆอ่า อ๋อเหรอแล้วเรามาเปิดร้านที่ไหนคะ
ครับ ตอนแรกที่แรกคือเปิดที่ Peninsula Plaza ครับแล้วก็ทำมาได้สัก
อ๋อ
2-3 ปีแล้วก็ต้องกลับไปเรียนต่อที่เมืองนอกทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจขายคืน
ค่ะ อืมค่ะ
partner ซึ่งปัจจุบันร้านนี้ก็ยังมีอยู่ที่เกสรใช่ครับ
อ๋อค่ะ อ๋อยังอยู่ อ๋อแล้วเป็นไงช่วงที่ทำธุรกิจสองคนเลย
ก็สนุกนะครับ
ได้กำไรหรือยังไง
ช่วงนั้นดีครับเพราะว่าตลาดหุ้นดีมากช่วงนั้นเศรษฐกิจไทยดีมากก็คือแบบว่าโอ้ทำอะไรขายได้ขายดีอะไรเงี้ย
อ๋อ ขายดีเลยโอ้โฮ
แล้วผมว่าเป็นดวงด้วยเพราะว่าพอเราขายธุรกิจคืนไปได้
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ 2-3 เดือนฟองสบู่แตกพอดี
โอ้โฮโชคดี
ใช่ครับ
ก็คือโอ้โฮก็รวยตอนนั้นเลยสิ
ใจก็สบายตอนนั้นครับ
แล้วไงเอาเงินให้คุณแม่ไหมคืนให้คุณแม่ไหม
ก็คือคืนครับคืนมา
อ๋อเหรอคืนด้วยโอ๊ยน่ารักจัง
ใช่ครับ
อ๋อแล้วหลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อ
ไปเรียนต่อครับ
ที่สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์ซึ่งอยู่1 ปีก็รู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
มันเงียบเหงาจังมันไม่ค่อยมีอะไรทำระหว่างนั้นคือระหว่างที่เรียนก็ได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวอังกฤษก็แบบเอ้ยแบบเหมือนอังกฤษมันไม่เหมือนที่เราจำได้เลยนะอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมมันคนละ
มันก็สนุกก็เลยอยู่สวิตเซอร์แลนด์ปีนึงแล้วก็ย้ายไปอังกฤษจบแล้วจบตรีที่อังกฤษแล้วก็กลับมาทำงานเมืองไทย2
นั่นละคนละแบบ อืม
ปีแล้วกลับไปเรียนโทที่อังกฤษอีกใบครับ
อ๋อแล้วตอนที่ไปนี่ไปอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่คนเดียวครับซึ่งแต่ว่าตอนอยู่สวิสเนี่ย5 เดือนแรกคุณแม่ไปเฝ้าอยู่ด้วย
อ๋อ ค่ะ อ๋อเหรอ
ใช่
อยู่เป็นเพื่อนตลอด
ใช่เพราะเป็นลูกคนเล็กมั้งครับคงห่วงอะไรเงี้ยครับ
อา แล้วห่วงไหมเนี่ยคุณแม่
จริงๆคุณแม่ไม่ห่วงนะฮะแต่คนที่ห่วงคือคุณพ่อ
ค่ะ อ้าวเหรอ
เพราะตั้งแต่เด็กๆทั้งพี่น้อง3
ตรงกันข้าม
คนเลยเวลาแบบมีแฟนอะไรคุณพ่อบอกว่าไม่ให้เรียกว่าแฟนให้บอกว่าเพื่อนก็จะห่วงตลอดอะไรเงี้ยฮะใช่
ค่ะ อืมยังไม่อยากให้แบบว่าไปผูก
ใช่แต่ตอนนี้แก่แล้วไม่ค่อยห่วงแล้ว
ไว้ก่อน อ๋อเหรอ
ใช่
<laughs> ก็ปล่อยแล้วลูกอยากทำอะไรก็ทำ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วครับทุกงานมันก็มีต้องมีพลาดมีไอ้นู่นมีนี่นั่นแต่คือแบบว่าวิธีว่าเราจะมองปัญหาเราจะแก้ไงแต่คือแบบว่าโดยส่วนตัวผมเป็นคนโชคดีพี่เป็ดเพราะผมเป็นคนไม่กลุ้มใจอะไรนานคือเมื่อผมกลุ้มใจนั่นคือนอนตื่นมาผมจะหาย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อเหรอ
วันนี้สวยนะฮะ ที่แอร์เอเชียเครื่องบินเราใหม่ทุกลำ ให้ผมช่วยนะครับ นั่งสบาย บินบ่อยนะพี่
ก็เขามีเที่ยวบินเยอะ
และยังมีหลากหลายเส้นทาง ฝากช่วยคืนพี่เขาด้วยนะครับ
แม่นเดชป่ะนะ
แม่นบ่แม่นแล้ว และที่สำคัญ
ราคาบ่แพงประหยัดหลายๆเด้อ
ผมบินบ่อยจนคุ้น เหมือนจะเป็นพนักงานแอร์เอเชียอยู่แล้ว ผมติดใจแอร์เอเชีย แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
กินเลยเต็มที่เหลือไม่เป็นไร
วันนี้ฟุ่มเฟือย ตอน retire จน
สม
ต้องวางแผนกับไทยพาณิชย์ แผน retire ชิวๆ
มีใช้ทุกเดือน มีช่วยตอนเจ็บป่วย มีให้ลูกหลาน Retire ชิวๆจากไทยพาณิชย์
ชีวิตก็เหมือนกับกีฬา ทุกคนต้องทุ่มเท สู่จุดหมายไม่ต่างกัน
สักวันต้องถึงจุดหมายที่เธอตั้งใจ
แบรนด์พร้อมเชียร์ทุกความทุ่มเท ดื่มแบรนด์ทุกวัน
กำเนิดตัวตนบนทุกดีไซน์ ชุดเครื่องนอนโลตัส
กินเลยเต็มที่เหลือไม่เป็นไร
วันนี้ฟุ่มเฟือย ตอน retire จน
สม
ต้องวางแผนกับไทยพาณิชย์แผน retire ชิว
มีใช้ทุกเดือน มีช่วยตอนเจ็บป่วย มีให้ลูกหลาน Retire ชิวๆจากไทยพาณิชย์
ต่อไปนี้ประสบการณ์ท่องเที่ยวของคุณจะเปลี่ยนไป ไทยแอร์เอเชีย X บินตรงจากดอนเมืองสู่กรุงโซลด้วยเครื่องบินที่ใหญ่ขึ้น ในราคาเหลือเชื่อ จนคุณเหลือใช้ เกาหลีใครๆก็บินได้
หลังจากที่กลับมาปริญญาตรีเสร็จกลับมาทำงานได้นานไหมคะ
ครับ ก็คือเริ่มวางแผนชีวิตตัวเอง
ก่อน
เพราะว่าแบบว่าตอนปริญญาตรีเนี่ยเรียนมหาลัยธรรมดาไม่ได้มีชื่อเสียงมาก
ค่ะ
ผมก็คิดว่าคือผมก็ไม่ค่อยชอบเรียนมาก
ค่ะ
ถ้ามากสุดก็คงแค่ปริญญาโท
ค่ะ
ตอนปริญญาโทก็เลยอยากจะเข้ามหาลัยที่ดีนิดนึงเพราะมหาลัยที่ดีเนี่ยปริญญาโทเกิดเรียนแค่ปีเดียวก็แบบ
ค่ะ
ทนปีเดียวก็
มันเร็วหน่อย
อย่างน้อยแบบจบมหาลัยดีมันก็เราก็ภูมิใจตัวเองพ่อแม่ภูมิใจก็เลยวางแผนว่าอยากจะเข้ามหาลัยชื่อดังของอังกฤษอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่ากลับมาทำงานเมืองไทยเนี่ยก็อยากจะทำที่ที่แบบมีชื่อเสียงนิดนึงเพราะเวลาสมัครปริญญาโทจะได้ง่ายก็เลยตอนนั้นก็เลยมากลับมาทำMerrill
ค่ะ ค่ะ
Lynch ได้ 2 ปีครับ
โอ้แล้วไปเรียนด้านอะไรคะตรี
ตรีนี่เรียนบริหารจัดการธุรกิจครับ
อ๋อบริหารจัดการ
และโทนี่เรียนพัฒนาทรัพยากรบุคคลครับ
อ๋อก็โอเค
ใช่
แล้วไปอยู่ที่ Merrill Lynch กี่ปีคะ
2 ปีพอดีครับ
สองปี
คือตอนแรกที่ที่อยากเข้าคืออยากเข้า Imperial College คอร์ส MBA ซึ่งตอนแรกเขาบอกต้องมีประสบการณ์ทำงาน
ค่ะ
2 ปี
ค่ะ
พอผมทำงานครบ 2 ปีเขาเปลี่ยนกฎว่าต้องทำงาน 3 ปีผมคิดว่าเอ้ยถ้าทำ3 ปีเราคงไม่อยากเรียนแล้ว
ค่ะ
ก็เลยดูว่ามีที่ไหนก็ตอนนั้นมี London School of Economics ซึ่งเขา require ทำงาน 2 ปี ก็เลยสมัครที่นั่น
ค่ะ
ซึ่งตอนสมัครนี่มั่นใจมากเลยนะครับ เพราะว่าสมัคร late มากเพราะว่าเพิ่งมารู้ว่า Imperial เขาเปลี่ยนกฎสมัครก่อนเปิดเทอมนี้เดือนเดียว แล้วตอนที่บินไปเนี่ยครับยังไม่ทราบเลยนะครับว่าเขารับพี่เป็ด
เอาเหรอ
แล้วสมัครที่เดียวแล้วแบบว่ามั่นใจว่าแล้วพ่อแม่ถามว่าไอ้รู้ได้ไงว่าเขารับไม่รู้แต่แบบลางสังหรณ์ว่าเขาน่าจะรับอะไร
มั่นใจ ว่า อ๋อ มี sense ว่าเขารับเราแน่
แล้วก็รู้ว่าเขารับก่อนเปิดเทอม3 วัน
โอ้โห
ป้าหมีก็ไม่ได้คาดหวังเลยนะ แบบเอาแค่ผ่านก็พอ เราก็เลยไม่มีความกดดัน
เออ น่ารักเนาะแล้วพี่น้องคนอื่นโดนกดดันไหมหรือว่าดูแล
ใช่ ไม่ครับเพราะว่าเพราะว่าสองคนโตเขาจะเป็นสไตล์เรียนเก่งครับ
อ๋อจริง
ใช่ครับก็จะมีแบบบูบี้คือมีผมอยู่คนเดียวคือพี่กบนี่เขาแบบว่าเรียนเก่ง คือตอนเด็กๆจะมีช่วงหนึงที่ต้องไปโรงเรียนพร้อมกัน 3 คน
ค่ะ
เขาก็จะแบบตื่นคนแรกแบบว่าแบบอยากไปโรงเรียนแบบแล้วแบบเขาเรียนห้องคิงตลอดเขาเรียนเก่งมากส่วนพี่โนบแบบเลขเขาก็เก่งมากเรียนวิศวะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีผมเนี่ยแหละครับที่แบบว่าบูบี้ที่สุด
เหรอแล้วเราไม่รู้สึกน้อยใจเพราะคุณพ่อแม่เลี้ยงมาเราสบายๆไม่กดดัน
ใช่ ไม่เพราะเราแบบว่าเราชัดเจนว่าเราไม่ค่อยมาสายเรียนตั้งแต่เด็กแล้ว
เหรอ เออแล้วมีแบบว่าอ่ะพี่น้องสามคนมันต้องมีขัดใจกันอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ครับ ว่าตอนเด็กๆคือตีกันตลอด
ชกกันเออนะ
ตอนเด็กตีกันตลอดเพราะว่าความที่อายุห่างกันเยอะแล้วคือแบบว่าพอเราห่างเยอะเราก็แบบตัวเล็กจะสู้เขาไม่ได้เขาก็จะรวมหัวแกล้งกันตลอดอะไรเงี้ยใช่ฮะแล้วแบบมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบต่อเติมบ้านคือต้องมา
ค่ะ อืม อ๋อเหรอ <laughs> ค่ะ
นอนรวมห้องเดียวกัน3คนปีหนึ่งคือถูกแกล้งร้องไห้ทุกวันทุกคืนเป็นเวลา 1 ปี้
ค่ะ เหรอโอ
จนมีอยู่คืนหนึ่งเขา
เพราะเราไปขี้อ้อนกับคุณแม่ป่ะ
คงหมั่นไส้อะครับ <laughs> ใช่
อ๋อ
จะมีอยู่คืนหนึ่งเขาทะเลาะกันเองแล้วต่อยกันโอ้ผมสะใจมาก
<laughs> ค่ะ อ๋อเหรออ๋อตอนนี้เขาทะเลาะกัน
ใช่ ใช่แต่ตอนนี้คือตัวโตกว่าแล้วไม่กลัวแล้วครับ
<laughs> แล้วคุณพ่อห้ามทับมาตอนที่เราทะเลาะกัน
คือสมัยก่อนช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่แบบพ่อแม่ทำงานเยอะอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าก็แบบส่วนมากก็จะอยู่กับคุณยายกับพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยแต่ก็จะกลับมาก็จะฟ้องนะครับ
หรือปล่อยไม่รู้ อ๋อจะไม่มีเวลาเท่าไหร่ อืม อ๋อเหรอ <laughs> คุณแม่เลี้ยงแบบไหน
ว่าถูกแกล้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ คุณแม่ไม่เคยตีเลย
ไม่เคยตีเลย
คุณพ่อก็ไม่เคยตีคือที่บ้านไม่เคยใช้ระบบตีเลยแต่คือแบบจะใช้ระบบแบบมัน
อืม แล้วลงโทษยังไงอ่ะเออ
แบบพูดอะไรเงี้ยฮะแต่คือแบบว่าคือแบบเหมือนพูดด้วยเหตุผลแต่คือเวลาแบบเพราะความที่ไม่ค่อยถูกดุไม่ค่อยถูกตีเวลาถูกเรียกไปคุยทีจะรู้สึกผิดมากอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อ๋อเพราะปกติเราก็ไม่ได้แบบมันนั่งจ้ำจี้จ้ำไช
ใช่ ใช่ใช่คืออย่างแบบว่าแบบเด็กๆเวลาเล่นที่บ้านเนี่ยคือสมมติตอนเด็กๆมีงานวันเกิดก็จะมีลูกโป่งอะไรเงี้ยพอเสร็จจากงานวันเกิดก็จะเอาไอ้ที่กระบอกฉีดผ้านะครับไปฉีดจิ้งจกจากบนเพดานลงมาแล้วก็จับแล้วก็ผูกลูกโป่งแล้วก็ปล่อยลอยขึ้นไป
ค่ะ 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 โอ้ ว้าย ว้ายจริงเหรอ่โอ้ซนขนาดนี้เลย
ใช สนมากครับ
create นะดูเลยแล้วมันลอยมา
สนมาก ลอยครับแล้วพอโตขึ้นหน่อยก็เอาปืนลมยิงลูกโป่งต่อ
เออเหรอเออ
<laughs> ใช่
โอ้เหรอ <laughs> ให้มันตกมา
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหแล้วมีใครเห็นมั้งไหมเหตุการณ์เนี้ย
กับพี่เลี้ยงก็ไปฟ้องก็จะถูกดุเพราะว่าบาปกรรมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ เหรอแล้วพี่สองคนเป็นอย่างนี้ไหม
ใช่ เป็นแต่ไม่เท่านี้ครับ
โอ้ยนี่แล้วอยู่โรงเรียนล่ะคะ
อยู่แล้วกลับมาได้แผลทุกวันคือแบบ
เหรอ
เซียนมากครับ
ครูมีมาฟ้องที่บ้านมา
ไม่ค่อยเพราะว่าแบบว่าเหมือนแบบเป็นเด็กเส้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับครูก็จะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่
อ๋อ อืมก็ไปแกล้งเพื่อนสิ
ใช่ ไม่ค่อยแกล้งเพื่อนแต่แบบประมาณแบบปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
เหรอคะ อ๋อจะปีนป่าย
ใช่ครับ
หลังจากพอมาทำงานละ
ครับ
ชีวิตเราเปลี่ยนไปไหมคะความซนมันเริ่มหายไปละ
ก็
มันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
มันหายไปตอนที่ไปเรียนเมืองนอกเพราะสมัยก่อนจะเป็นคนกลัวผีมากจะอยู่คนเดียวไม่ได้อะไรเงี้ยพอไปเรียนเมืองนอกคือพอต้องอยู่คนเดียวมันก็เหมือนแบบโตขึ้นต้องทำอะไรเองจัดการอะไรเองอะไรเงี้ยและอีกอันที่ได้เยอะที่เปลี่ยนคือตอนไปบวชครับซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนบวชคือไม่อยากบวชเลยตอนแรกคือแกมถูกบังคับอะไรเงี้ยฮะ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
เพราะว่าที่บ้านพี่ชายทุกคนบวชหมดเลยใช่แล้วก็แบบ
ต้องบวช
พอไปบวชทำยังไงเราจะ
ไม่ชินไม่
ยังไงอะไรเงี้ยแต่พอแบบออกมาก็แบบเหมือนได้อะไรเยอะเหมือนกว่าที่คิดเยอะสิ่งที่เราแบบเหมือนไม่ค่อยเห็นค่าสมัยก่อนเราก็รู้สึกเออมันแบบมันมีค่าอะไรเงี้ยมันก็แบบทำให้ได้คิดอะไรเยอะครับ
อืม ค่ะ เอออ๋อก็เปลี่ยนไปได้ บวชนานแค่ไหนคะ
15 วันเองครับเพราะตอนนั้นเรียนอยู่ครับเรียนอยู่พอบวชเสร็จก็กลับไปเรียนครับ
โอ้เหรอคะ อ๋อ อ๋อช่วง
อายุ
ปริญญา
25พอดีมั้งตอนนั้นนะครับ
อ๋ออายุ 25 อ๋อ15 วันโอ้ก็ได้อะไรเยอะเลย
แล้วก็ที่วัดบวรครับ
พอกลับมาทำงานละ
ครับ
เรากลับมาทำงานเมอร์ลินเสร็จแล้วออกมาถูกไหมคะไปเรียน
โทปีนึงครับ
จากโทกลับมาเนี่ยเราทำงานที่ไหนต่อ
ตอนเรียนจบโทเนี่ยตอนนั้นคืออยู่อังกฤษคือเพื่อนคนไทยเยอะมากครับก็แบบติดลมอะไรเงี้ยแบบก็ไม่อยากกลับอะไรเงี้ยแต่เรียนจบแล้วจะไงดีก็เลยแบบแฟลตที่อยู่ข้างๆมันจะมีโรงเรียนสอน interior ก็เลยบอกคุณพ่อว่าเอ้ยแบบขอไปเรียนสัก6 เดือนกันแล้วกันอะไรเงี้ยจริงเป็นข้ออ้างด้วยละครับที่จะอยู่ต่อ
คืออยากอยู่ต่อ
ใช่ พอเรียนกลับมาตอนนั้นที่บ้านธุรกิจหลักตอนนั้นจะเป็นพวกอุตสาหกรรมยานยนต์ซึ่งแบบผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็แบบพอจบกลับมาพ่อแม่ก็เอ้ยจบแล้วจะทำอะไรอะไรเงี้ยทำอะไรดีอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นมันเป็นยุคที่แบบคอนโดเริ่มบูมแล้วพ่อก็เลยพูดมาว่าเอ้ยแบบเราเรียน interior มาลองทำคอนโดไหมล่ะ
ค่ะ
เออก็ดีน่าสนใจเนี่ยก็คือทำตึกแรกก็คือตรงสุขุมวิท39เป็น low rise ซึ่งก็แบบไปได้ดีอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาของว่าแบบธุรกิจคอนโดอะไรเงี้ยครับ
เอาไม่ได้มาทำธุรกิจที่บ้านเลยเหรอคะ
ไม่
เกี่ยว
ใช่ก็เหมือนแบบเหมือนลองแล้วก็แบบมัน work ใช่
ก็เลยทำอสังหาริมทรัพย์
ใช่ครับ
ทำอันแรกนี่ที่ไหนนะคะ
สุขุมวิท39ซึ่งแบบว่าแบบมันตอนนั้นเศรษฐกิจมันดีด้วยทุกอย่างก็เลยแบบขายหมดภายใน2 เดือนอะไรเงี้ยครับ
ยูนิตเยอะแค่ไหน
24 ยูนิตครับแต่ว่าตอนนั้นทำยูนิตค่อนข้างใหญ่เริ่มที่เล็กสุดประมาณ150 ตารางครับซึ่งตอนนั้นเราใช้คอนเซปต์มันเป็นที่แรกซึ่งเสียดายนิดนึงน่าจะจดลิขสิทธิ์ไว้ตอนนั้นเป็นที่แรกเราใช้คำว่า boutique condo ก็คือเหมือนเป็น boutique hotel แต่ว่าเป็นคอนโดอะไรเงี้ยครับ
เก๋ไก๋ขายหมดภายใน
ใช่
2 เดือน
2 เดือน
โอ้โหแล้วนั่นคืออันที่หนึ่ง
ใช่ครับ
และอันที่สอง
อันที่สองก็มาทำตรงสุขุมวิท49ก็เป็นตึก low rise ตึกเล็กเหมือนกันอะไรเงี้ยครับอันนั้นก็ขายหมดภายในแบบประมาณ3 เดือนอะไรเงี้ยครับ
โครงการที่3นะคะ
แล้วตอนนั้นก็เคยหยุดไปก็เพราะว่าได้รับมอบหมายงานใหม่ก็คือเรื่องของตัวประกวดให้มาทำก็เลยมาทำตัวประกวดพอมาทำตัวประกวดอสังหาก็อยากจะทำต่อก็คือพี่ชายคนโตพี่กบก็เลยรับต่อไปรับมือต่อไปครับ
สองอันแรกนี่เราทำล้วนๆเลย
ใช่ครับ
อุ้ยแล้ว
ทำเองคือทำทุกอย่างนะครับคืออย่างที่บอกที่ว่าคือจะให้ทำเวลาทำอะไรให้ทำเองทุกอย่างจะไปคุยแบงค์เรื่องแบบว่าเงินกู้ก็คุยเองคุยเจรจาที่ก็คุยเองอะไรเงี้ยครับ
โอ้ยมันเริ่มต้นตั้งแต่เราเลยเหรอ
ใช่ครับ
หนึ่งใช้ไปหาแบงค์แล้ว
แต่ก็คือเวลาแบงค์ก็คือแบบว่าก็คือใช้ใบเบิกทางพ่อแม่บอกว่าแบบว่าขอนัดเข้าไปคุยอะไรเงี้ยแต่คือเขาเข้าไปคุยเองอะไรเงี้ยครับ
โหมันไม่ง่ายนะ
มันไม่ง่าย
เพราะพี่ขนาดสร้างบ้าน
ครับ
หลังเดียวยังวุ่นวาย
ครับ
แล้วมีวิธีการไงทำด้วยความรัก
แต่ส่วนตัวชอบอยู่แล้วด้วยครับคือเป็นคนชอบแบบว่าแต่งบ้านจัดบ้านอะไรเงี้ยคือหนังสือที่แบบเวลาไปร้านหนังสือที่ซื้อคือหนังสือ Architect Interior อะไรเงี้ยครับแต่ถ้าทำแล้วทำเองทุกอย่างนะแบบว่าแบบ
คือไม่ช่วยแหละ
ลงทุนให้นะแต่ที่เหลือคือต้องทำเองก็ทำก็คือตอนนั้นก็คือแบบเลิกเรียนเสร็จแล้วก็มาขายของครับ
กินเลยเต็มที่เหลือไม่เป็นไร
วันนี้ฟุ่มเฟือยตอน retire จน
สม
ต้องวางแผนกับไทยพาณิชย์แผน retire ชิว
ๆมีใช้ทุกเดือนมีช่วยตอนเจ็บป่วยมีให้ลูกหลาน retire ชิวๆจากไทยพาณิชย์
กำเนิดตัวตนบนทุกดีไซน์ ชุดเครื่องนอนโลตัส
วันนี้สวยนะฮะ ที่ Air Asia เครื่องบินเราใหม่ทุกลำ ให้ผมช่วยนะครับ นั่งสบาย บินบ่อยนะพี่
ก็เขามีเที่ยวบินเยอะ
และยังมีหลากหลายเส้นทาง ฝากช่วยคืนพี่เขาด้วยนะครับ
แม่นเดชป่ะนะ
แม่นบ่แม่นแล้ว และที่สำคัญ
ราคาบ่แพงประหยัดหลายๆเด้อ
ผมบินบ่อยจนคุ้น เหมือนจะเป็นพนักงาน Air Asia อยู่แล้ว ผมติดใจ Air Asia Air Asia ใครๆก็บินได้
ชีวิตก็เหมือนกับกีฬา ทุกคนต้องทุ่มเท สู่จุดหมายไม่ต่างกัน
สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจ
แบรนด์พร้อมเชียร์ทุกความทุ่มเท ดื่มแบรนด์ทุกวัน
กินเลยเต็มที่เหลือไม่เป็นไร
วันนี้ฟุ่มเฟือย ตอน retire จน
สม
ต้องวางแผนกับไทยพาณิชย์แผน retire ชิว
ๆมีใช้ทุกเดือน มีช่วยตอนเจ็บป่วย มีให้ลูกหลาน Retire ชิวๆจากไทยพาณิชย์
กำเนิดตัวตนบนทุกดีไซน์ ชุดเครื่องนอนโลตัส
แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องแค่ตกแต่งนะ
ครับ
เพราะว่าสถานที่หนึ่งมันก็จะต้องมีเรื่องของการก่อสร้างถูกไหม
ถูกต้อง
ก่อนที่จะมาถึงการตกแต่งอ่ะมันไม่ง่ายนะ
โครงการแรกมันก็มีปัญหาเยอะเพราะแบบเราไม่เคยทำอย่างแน่นอนอย่างอะไรที่เราไม่เคยทำก็จะมีปัญหาเยอะอย่างไอ้เรื่องก่อสร้างก็ต้องแก้กันเยอะอะไร
แล้วเรามาเฝ้าไหมเนี่ย
เฝ้าครับ
เฝ้าด้วย
เฝ้าครับ
โอ้
ใช่
เหรอคะทุกวันมันแดดร้อนนะ
ใช่ครับ
มันจะต้องมาเจอคนแล้ว
ก็ต้องมาดู
เราก็ไม่มีความรู้ด้านนี้นี่
ใช่เพราะช่วงแรกที่มันจะพลาดเยอะเพราะเราดูแบบไม่เป็นไงพอแบบกับของจริงเฮ้ยทำไมในแบบมันเป็นแบบนี้ของจริงมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
บางทีมันเหมือนตัดเสื้อนะมันไม่เหมือนสิ่งที่เราเห็นในกระดาษ
ใช่มันก็แบบเหมือนเรียนรู้ไปอย่างตึกแรกตอนแรกขายแล้วก็ภูมิใจว่าเราเป็นตึกแรกนะที่แบบว่าไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมป๊อกมีโค้งมีเว้าโอ้แบบดีไซน์เราสวยเพิ่งมารู้ที่แบบตึกอื่นเขาไม่ทำไอ้โค้งเว้าเพราะไอ้ที่หายไปนั่นคือ
มันคือ space
มันคือ space ที่เป็นเงินทั้งนั้นครับ ใช่
แต่ว่ามันจะโก้ไม่เหมือนคนอื่น
ใช่ครับ
หลังจากนั้นพอเรียนรู้แล้วสบายมีอะไรที่พลาดแล้วเรารู้สึกหงุดหงิดไหมคะ
มันก็มีครับคือทุกงานมันก็มีต้องมีพลาดมีไอ้นู่นมีนี่อันแต่คือแบบว่าวิธีว่าเราจะมองปัญหาเราจะแก้ไงแต่คือแบบว่าโดยส่วนตัวผมเป็นคนโชคดีพี่แปะเพราะผมเป็นคนไม่กลุ้มใจอะไรนานคือเมื่อผมกลุ้มใจนั่นคือนอนตื่นมาผมจะหาย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
โอ้หน้าถึงได้เด็กเนาะมีเทคนิคมาเผื่อคุณผู้ชมจะเป็นแบบอย่าง
เป็นคนแบบว่า mindset ดีไม่คิดเยอะ คือกลุ้มใจอะไรมากๆเนี่ยแบบมากสุด2วันตื่นมาแล้วจะหายแล้วใช่แล้วทุกวันนี้คือแบบก็ยังโชคดีคือเวลานอนเอาหัวแปะไปปุ๊บเนี่ยไม่เกิน5นาทีคือหลับเลย
อ๋อ อ๋อทิ้งไปเลยไม่สนใจ ค่ะ ว้ายคนมีบุญจังคนนี้เหรอ
ใช่เป็นคนนอนง่ายครับ
อ๋อน้องกรณ์ก็สบายๆคือแบบมีเรื่องเครียดก็แค่
ครับ ไม่คิดเยอะครับ
อ๋อเหรอคะอ๋อ
เป็นคนไม่คิดเยอะใช่ครับ
อยากรู้ว่าจู่ๆเป็นอพาร์ตเมนต์คอนโดใช่ไหมส่วนใหญ่เป็นรูปของคอนโด
ครับ เป็นใช่คอนโดครับ
แล้วทำไมมาทำ
คือทุกอย่างมันมากับดวงและเป็นบังเอิญหมดนะครับก็คือตอนนั้นคืออย่างประกวดเนี่ยเริ่มมาจากคุณแม่ตั้งแต่ปี2536ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คุณแม่รักแล้วก็
KPN ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นคือมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงของทีวีไทยก็คือว่า
โอ้คุณแม่ดังมากเนาะ
ครับ
ตอนที่ทำโอ้โหทุกคนจะรู้จักแล้วก็
ใช่ครับ
สมัยนั้นมีอยู่เจ้าเดียวเออ
เจ้าเดียวใช่ครับ ก็คือเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงของทีวีไทยคือตอนนั้นช่องก็ให้นโยบายมาว่าเนี่ยตอนนี้มันเป็นกระแสเรียลิตี้จะให้แบบว่า12เทปจากเดิมที่เคยถ่ายทอดครั้งเดียวก็คุยกันในบ้านผมก็ออกไอเดียใหญ่เลยเพราะส่วนตัวชอบดูเรียลิตี้เมืองนอกอะไรเงี้ยครับว่าโอ้ต้องทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็คุยกันเสร็จทุกคนก็มองนะใครจะทำ
อื
พี่ชายตรงๆเราเอาไปทำกันแล้วกัน
ม <laughs> มอบหมายให้ทำ
ใช่ครับ
แล้วไงงงๆไหมหรือ
ก็งงเพราะไม่เคยทำทีวีใช่ครับแล้วพอทำตอนแรกคือแบบก็แบบเหมือนถูกหลอกเยอะถูกนู่นถูกนี่บอกโอ้แบบ
ไม่ได้อยากทำด้วยใช่ไหม เออ ค่ะ
2-3 ปีแรกขาดทุนย่อยยับครับใช่
เหนื่อยเลยนี่ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
ทำมา5ปีครับ
อ๋อฉะนั้นปีแรกก็ยังงงๆ
ใช่ โอ้ปีแรกงงแล้วก็บอกว่าเป็นการประกวดที่อยู่มานานพอเราเปลี่ยนแปลงปุ๊บโอ้โหกระแส
ค่ะ ค่ะ
วิจารณ์ก็บอกว่า
อืม คือเราไม่ได้ทำแบบเดิมๆว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ก็คุยกับแม่เหมือนกันบอกว่าผมบอกว่าผมให้ผมทำผมทำได้นะผมไม่ติดแต่ว่าผมจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะโอเคหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อเออแล้วคุณแม่ว่าไงปล่อยเลย
โอเคโอเคก็ลองโอเค บอกให้เปลี่ยนทุกอย่างได้แต่ขออย่างเดียวว่าห้ามใจร้ายกับผู้เข้าประกวด
ค่ะ อ๋อน่ารักจัง
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
แล้วเริ่มต้นเนี่ยอ้าวเราไม่รู้เรื่องแล้วเราก็ไม่ได้ชอบตรงนี้
ครับ ใช่
มีที่ปรึกษาไหมมีใครมา
ตอนเริ่มเนี่ยทั้งตอนที่ทำโปรเจกต์นี้คือทำกันอยู่3คนมีผมกับแบบที่ผู้บริหารอีก2คนก็คือแบบเริ่มจากศูนย์เลยเพราะว่าไม่เคยทำทีวีไม่เคยรู้เลยก็ต้องทำแพ็คเองไปขายสปอนเซอร์เองไปขายสปอนเซอร์ลูกค้าถามมาแบบ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
tie-in เป็นยังไง
ไม่เข้าใจ <laughs> อ๋อเหรอเพราะเราไม่ได้จบด้านนี้
คือ tie-in คืออะไรยังไม่รู้อะไรเงี้ยครับใช่ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วก็ไม่ได้คิดจะทำด้วยโอ้
ใช่แต่พอแบบทำไปมันก็แบบเรียนรู้แบบนี้มันเป็นสิ่งที่
อา
work แบบนี้สิ่งไม่ work ก็ปรับไปทุกวันนี้มันก็แบบ
ค่ะ อืม
กำไรเข้าที่เข้าทางขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เคยท้อไหมคะพอทำๆแล้วแบบอุ๊ยไม่รู้เรื่อง
เคยครับมันก็มี moment ที่แบบว่าโหแบบทำไมมันหนักหน่วงฮะก็แบบปรึกษาพ่อแม่อะไรเงี้ยพอคุยเสร็จไปนอนตื่นมาก็หายครับ
ค่ะ อื มค่ะ <laughs> ได้คำแนะนำด้วย
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อตอนนี้พอในช่วงที่เราทำ
ครับ
มันก็จะต้องมีการคัดตัว
ครับ
มีการ bias ไหมหรือมีวิธีการคัดตัวยังไงอะไรเงี้ย
คือจริงๆแล้วคือหลายคนอาจจะไม่เชื่อแต่คือทุกอย่างนี่มันมาค่อนข้างมาจากระบบที่มันแบบว่ามันไม่มีเส้นนะครับก็คือว่าแต่เราก็จะมี
ค่ะ ค่ะ อื ม
guideline ให้กรรมการว่าแบบคนแบบไหนที่แบบอยู่ในรายการแล้ว
ค่ะ
work ก็คือบอกว่าแบบอยากได้คนประมาณนี้คนหนึ่งอยากได้คนประมาณนี้คนหนึ่งก็คือกรรมการก็จะดูจากคนที่เข้ามาสมัครเองว่าแบบคนไหนที่ค่อนข้างฟิตกับ
อื ม ค่ะ อ๋อ
criteria อะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วทั้งหมดกี่คนคะ
ปีละ10 คนครับ
เราคัด อ๋อปีละ10 คน
แต่ก็คือคัดจากทั่วประเทศแบบว่า6-7 พันคนอะไรเงี้ยครับ
มีกำหนดแบ่งไหมคะว่าต้องผู้ชาย5ผู้หญิง5หรือว่าใคร
คือก็จะมีว่าเป็นถ้าเป็นไปได้อยากได้คนจากสี่ภาค
อืม
ถ้าเป็นไปได้ ratio ชายหญิงควรจะเป็นประมาณนี้ปีนี้อยากได้5-5ปีนี้อยากได้6-4อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ อ๋อก็จะมี
แต่ก็คือต้องขึ้นดูกับหน้างานด้วยว่าแบบว่าบางทีแบบว่าแบบคือถ้าสมมุติกำหนดไปว่าอยากได้ผู้ชาย6ผู้หญิง4แต่ถ้าผู้หญิงดีกว่าก็ 5-5ก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อืมขึ้นอยู่กับแต่ละปี
ใช่ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องกรณ์นะคะคุณกรณ์ณรงค์เดชนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
เพราะว่ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเยอะเพราะว่าแหมถูกเตือนมาว่าหมดเวลาซะละ
ครับ <laughs> ครับ
สัปดาห์หน้าเรามาคุยกันต่อดีไหมคะสำหรับวันนี้นะคะคุยกับเป็ดสุภีนะคะเราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาดี
ได้เลยครับ
สี่ทุ่มครึ่งทางช่อง TNN24 ค่ะเราสองคนก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ